แฟนวอลเลย์บอลคาซัสสถานเดือดเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับเมื่อเห็นหมายเลข10ของเวียดนามอย่างตู้เย็นเนี่ยเป็นกรณีที่ชาวคาซัสสถานและชาวต่างชาติทั่วโลกต่างจับจ้องและต่างประท้วงนะครับว่าทําไมถึงเอาผู้ชายมาเล่นในวอลเลย์บอลหญิงมันเป็นอะไรที่เสียเปรียบสําหรับทีมตรงข้ามมากๆ เพราะเวียดนามก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันอย่างแน่ชัดทำให้คนสงสัยไปทั่วโลกแล้วณนะปัจจุบันล่าสุดเนลงสนามแข่งกับคาซัสถานะครับคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างเดือดถล่มทลายกว่าชาติอื่นๆที่ผ่านมามากเพราะอะไรเดี๋ยวเราติดตามฟังคอมเมนต์รายละเอียดจัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ครับยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องจ่าทีนเอสหากใครชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ครับฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทําคลิปใหม่ต่อไป ใครกำลังประสบกับปัญหา y o u u u b พรีเม i u m ที่มีราคาแพงแอดมินขอเสนอนี่เลย y o u u u b พรีเมียมเริ่มต้นเพียง19บาท1เดือนราคาเพียง69บาทต่ออายุเีมวเดิมได้มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติหรือ y o u u u b พรีเม i u m รายปีเพียง199บาทยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมายเช่น Netflix Disney p l u s i c ไอชีอี 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัครแอดไลน์ที่ duck pm หรือสแกน QR โคดหน้าจอ ก็จบไปอีกหนึ่งแมชและเป็นดราม่าอีกหนึ่งแมชนะครับสำหรับวอลเลย์บอลของเวียดนามหมายเลขสิบของเวียดนามหรือที่คนไทยรู้จักกันเนี่ยคือตู้เย็นนะครับหรือบิ๊กตู้เย็นเงียนติบิ๊กตียนผู้เล่นของชาวเวียดนามหมายเลขสิบนะครับเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยลงสนามพบกับคาซักสถาน เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างที่จะมีแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยไม่ค่อยพอใจกับเรื่องของหมายเลข10ของเวียดนามนะครับมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วและก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยทางสมาคมของคาซักสถานวอลเลย์บอลคาซักสถานนะครับมีการร้องเรียนหมายเลข1ิของเวียดนามให้ตรวจเพศไปแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน,น้านะครับเลยทําให้ค้างคาใจนะครับสําหรับแฟนๆวอลเลย์บอลคาซักสถานแมชนี้หวนมาเจอกันอีกครั้งและแน่นอนครับ ไม่พอใจกันอีกเช่นเคยและค่อนข้างดุเดือดกว่าที่ผ่านผ่านมามากสรุปสกอร์การแข่งขันในครั้งนี้กันก่อนนะครับเวียดนามพบกับคาซักสถานเอาชนะคาซักสถานไป3ต่อ1เซตนะครับ25 15 19 25 25 7และ25ต่อ16อย่างที่ผมเคยทำไปหลายคลิปนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าไม่มีทางหรอกที่จะสามารถตรวจตู้เย็นได้ ก็น่าจะเหมือนกับแมงกันแนงนู่นแหละครับน่าจะเลิกเล่นไปแล้วถึงจะมีการตรวจหรือจะมีการสารภาพถ้าเขาเป็นผู้ชายจริงๆนั้นนะแต่ถ้ายังคงอยู่แบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันในในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีกระแสด,ดราม่าขึ้นมาอีกแล้วทาง AVC หรือ FIVB เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำอะไรได้หลายคนถึงกับออกมาบอกว่าเราแบนเลยดีไหมแบน FIVB เลยหรือเปล่าเพราะว่า ดูแบบนี้แล้วเหมือน f i ไ b เนี่ยไม่มีอะไรที่จะที่จะช่วยอะไรได้ที่จะช่วยทีมตรงข้ามได้หรือที่จะทำอะไรให้ให้คนแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยกระจางกับประเด็นนี้นะครับสรุปง่ายๆคือไม่มีปัญญาอันนี้อันนี้คือ,อ,อจากที่ฟังคอมเมนต์มานั้นนะแต่ถึงอย่างไรนะครับเราก็พยายามกันต่อไป แอดมินก็จะทําคลิปแบบนี้กันต่อไปจนกว่าจะเป็นประเด็นจนกว่าจะมีการตรวจสอบหรืออะไรแบบนั้นตามกระบวนการของเขานะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลคาซัสสถานกันไปพร้อมๆกันมุมมองแรกนะครับบอกว่าหมายเลขสิบของเวียดนามนั้นเป็นผู้ชายส่วนคาซัสสถานทุกคนเหมือนนางฟ้าก็น่าจะเปรียบเทียบเหมือนแบบ หมายเลขสิบของเวียดนามนั้นคือผู้ชายแต่ของคาซัสสถานนั้นเป็นผู้หญิงเป็นนางฟ้าอะไรแบบนี้มุมมองต่อมานะครับจากปีที่แล้วฉันก็มั่นใจได้เลยว่าหมายเลขสิบของเวียดนามนั้นเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซนต์คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้บอกว่าทําไม f i ฟไถึงยอมให้นักวอลเลย์บอลชายของเวียดนามลงแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิงได้เวลานานหลายปีขนาดนี้มีใครตอบได้บ้างหรือ f i ฟไอําอะไรได้บ้างคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไม่กล้าตรวจให้ทุกคนนั้นเห็นถึงความชัดเจนเวียดนามบอกว่าไม่ควรไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่เอาเปรียบสิทธิของคนลหลายๆคนแบบหน้าไม่อายคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าพวกเขาไม่อนุญาตให้ผู้ชายเล่นในวอลเลย์บอลหญิงมันไม่มีความยุติธรรมและไม่เหมาะสมอย่างยิ่งหากเป็นเช่นนั้นทีมอ,อื่นๆควรใส่ผู้ชายคนหนึ่งลงไปในรายชื่อเพื่อจะเทียบเท่ากับเวียดนาม ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นตอบกลับนะครับคนนี้บอกว่าฉันจะไม่กล่าวหาตู้เย็นใดๆทั้งสิ้นเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติเขาแต่ AVC จําเป็นต้องยืนยันเรื่องเพศของเขาซะก่อนเพื่อไม่ให้ต่างชาติหรือทั่วโลกมองว่าเป็นการโกงเพราะถ้าเขาเป็นผู้ชายจริงๆนั่นอาจจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเวียดนามและสหพันธ์ของเขาแต่เวียดนามรู้ดีว่าจะทําเช่นนั้น ดังนั้นฉันใช้พวกเขาได้มีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งคนนะครับมาตอบกลับค่อนข้างที่จะอาจจะถูกใจหลายคนนะครับบอกว่าเขียนอีเมลถึง FIVB แทนที่จะร้องไห้ทางออนไลน์หรือโพสต์ความคิดโง่ๆเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่านักวอลเลย์บอลเวียดนามหมายเลข10เนี่ยควรทำการตรวจสอบเพศทันทีซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับการที่จะลงสนามเล่นกับผู้หญิงเลยคอมเมนต์ต่อนะครับ เรารวมพลังประท้วง f i b b ที่เวียดนามนั้นอนุญาตให้ผู้ชายลงเล่นรวมพลังไม่แข่งกับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมานะครับแม้ว่าพวกคุณจะเจออะไรฉันก็อยู่เคียงข้างคุณนะพี่น้องของฉันคาซักสถานที่รักมุมมองต่อมานะครับบอกว่าทีมต่างๆนั้นควรรวมพลังการประท้วงหมายเลขสิของเวียดนามนะคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าทุกทีมที่เจอกับเวียดนามแต่ไม่มีใครที่จะ มีความคิดเห็นหรือประท้วงใดๆสมาคมต่างๆคงเอื่อมละอา TFIB v ไม่มีความสามารถที่จะจัดการเรื่องนี้มุมมองต่อมานะครับคนนี้บอกว่ามันเป็นแมตท,ที่น่าอับอายที่สุดฉันรู้สึกเสียใจแทนผู้เล่นคาสักสถานในสถานการณ์แบบนี้มากพวกเขาเจอกับทีมที่มีผู้ชายที่คอยทำร้ายพวกเขาแต่ก็มีคอมเมนต์คนนี้นะครับเข้ามาบอกว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าทีมไทยญี่ปุ่นจีนสามารถเอาชนะเวียดนามได้อย่างง่ายดายเพราะคาสสถานนั้นเป็นทีมที่อ่อนแอเองและฉันคิดว่าพวกเขาจะต้องอับอายขายขี้หน้าเมื่อได้เห็นความคิดขยะของคุณมุมมองต่อมานะครับทำไม FIVB ไม่เช็คหมายเลขสิบของเวียดนามให้ลงเล่นกับผู้หญิงทำไมทั้งๆที่น่าสงสัยว่าไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ แล้วถ้าเป็นผู้ชายจริงๆจะรับผิดชอบกับทีมที่แพ้อย่างไงมุมมองต่อมานะครับบอกว่าน่าสงสารสาวๆคาซักสถานของฉันจริงๆคอมเมนต์ถัดมาครับ A.V.C อนุญ,ญาตให้ผู้ชายเล่นวอลเลย์บอลหญิงได้หรอหมายเลขสิบของเวียดนามนั้นเป็นผู้ชายเล่นกับวอลเลย์บอลหญิงได้ยังไงเป็นไปได้ไหมไม่น่าเชื่อสําหรับ A.V.C มุมมองต่อมาครับหมายเลขสิบของเวียดนามเนี่ยซ้ําแล้วซ้าเล่า มีประเด็นแทบทุกปีและมีประเด็นแทบทุกๆท,ทีมที่เจอและทำการแข่งขันด้วยแต่ดูเหมือนว่าทางสมาคมประเทศนั้นๆไม่ได้สนใจและไม่ได้ใส่ใจเลยซึ่งมันน่าสงสารสำหรับทีมที่แพ้ให้กับผู้ชายคอมเมนต์ต่อมานะครับพูดตรงๆเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้บอกว่าน่าอายที่เวียดนามนั้นใช้ผู้ชายเล่นอยู่ในทีม ฉันรู้ว่ามันเป็นแรงกดดันอย่างมากสำหรับงานนี้ที่จัดขึ้นในประเทศของคุณแต่คุณไม่จำเป็นต้องเล่นสกปรกเพื่อเอาชนะก็ได้ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับน่าจะเป็นชาวเวียดนามเองหรือเปล่ามาบอกว่าพี่ชายหยุดใส่ร้ายไ,ได้แล้วพวกเขายังทำงานอย่างหนักเพื่อตำแหน่งนั้นอยู่และเธอหรือเขาอาจจะเป็นทานก็ได้ตั้งแต่คนมาคอมเมนต์กลับเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะใช้คำว่าเธอหรือเขา มุมมองต่อมาครับยังเห็นหมายเลขสิบของเวียดนามเล่นกับเวียดนามอยู่หรอนึกว่าเลิกเล่นไปซะแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าน่าเกลียดนะสมมุติว่าเอาผู้ชายมาเล่นกับผู้หญิงจริงๆเพราะนี่ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนแสดงออกว่าเป็นผู้หญิงถ้ามีอะไรที่ชัดเจนเรื่องนี้คงจบไปนานแล้วคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอายสําหรับวอลเลย์บอลเวียดนามทีมต่างๆทั้งหมดต้องประท้วงเกี่ยวกับชายคนนี้ ที่เขาได้รับอนุญาตให้เล่นในวอลเลย์บอลหญิงคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้บอกว่าเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซนต์สำหรับหมายเลขสิบของเวียดนามอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเพราะเขาไม่สามารถเล่นวอลเลย์บอลชายได้จึงไปเล่นกับวอลเลย์บอลหญิงถ้าพวกเขาเล่นสกรปรกทุกทีมในแต่ละประเทศก็ควรจะมีผู้ชายเช่นเดียวกันกันกบเวียดนามมันจึงจะเป็นการแข่งขันที่เท่าเทียมฉันไม่อยากจะพูดเพราะมันดูเหมือนไม่ใช่วอลเลย์บอลหญิงอีกต่อไปมุมมองต่อมาครับคนนี้บอกว่า มันเป็นการแข่งขันที่น่าเกลียดที่ใช้ผู้ชายแข่งกับผู้หญิงคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้บอกว่าเรื่องนี้มีประเด็นมาหลายปีมากและคารซัสสถานก็พยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่เป็นผลถึงเวลาหรือยังที่ FIVB จะต้องเคลียร์ดราม,ม่าของ Big กทูเยหรือตู้เย็นนะครับว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเอกสารไม่เพียงพอคนส่วนใหญ่สงสัยว่า f i v b ควรปล่อยให้เวียดนามไม่โปร่งใสไม่ให้เล่นเลยหรือไม่ อย่าทำให้คนทั่วโลกนั้นต้องกังวลและสงสัยอีกเลยมุมมองต่อมานะครับคนนี้บอกว่าหน้าอายที่ FIVB ยอมให้ทีมหนึ่งใน AVC 2025มีนักกีฬาชายเข้าร่วมแข่งขันใน FIVB ประเภทผู้หญิงจำเป็นต้องออกกฎใหม่เกี่ยวกับการตรวจเพศของนักกีฬาที่ต้องสงสัยและดำเนินการทันทีมุมมองต่อมาครับบอกว่า จริงๆแล้วมันไม่ยุติธรรมสำหรับสาวสาวคาสักสถานของฉันเลยและทุกทีมที่เจอกับเวียดนามด้วยสำหรับคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับคนนี้เข้ามาบอกว่าตู้เย็นนั้นเป็นผู้หญิงร้อเอ็ดเปอร์เซนเธอเป็นนางฟ้าตัวจริงจากกัมพูชาไม่รู้เข้ามาป่วนหรืออะไรนะมาบอกว่าเป็นผู้หญิงร้อยเอ็ดเปอร์เซนด้วยนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาจริงๆนะครับคอมเมนต์ comment ต่อมานะครับบอกว่า เห็นหมายเลขสิบของเวียดนามเนี่ยเล่นมาหลายปีแล้วและตอนนี้ข้อสงสัยทั้งหมดอันควรที่จะได้รับการแก้ไขได้แล้วไม่จาเป็นต้องพูดเรื่องนี้อีกพวกคุณละอายใจกับตัวเองหยุดกล่าวหาคนอื่นก่อนที่จะทำร้ายจิตใจกันมุมมองต่อมานะครับบอกว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะใครก็ตามที่ไม่ยินยอมให้ทำการตรวจสอบเพศจะไม่ได้รับอนุญาตให้แข่งขันใน FIVB จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ครับที่แอดมินได้รวบรวมมาฝากซึ่งคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะกว่าที่นํามาฝากอย่างแน่นอนแต่ก็กลัวคลิปมันจะยาวและก็ผู้ชมเนี่ยอาจจะเบื่อนะครับเพราะทําคลิปแบบนี้ก็มามาหลาย EP แล้วแต่ต้องบอกว่าอยากนําเสนอคอมเมนต์ของชาวคาซัคสถานมากๆเพราะค่อนข้างที่จะมีความดุดันมีความรุนแรงมากกว่าชาติอื่นๆนะครับพาะเขาก็ใส่ใจในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะสำหรับคาสักสถาน เคยมีประเด็นเมื่อปี2ปีก่อนแล้วที่สมาคมค้าทัศนาเนี่ยเรียกร้องให้ตรวจสอบในเรื่องเพศของหมายเลขสิบของเวียดนามนะครับแต่ก็ไม่เห็นมีข่าวที่จะมามายืนยันได้ว่าเป็นยังไงพูดง,ง่ายๆคือเรื่องก็เงียบไปนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมีเรื่องนำมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปอีพีนี้ก็ต้องขอตัวาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ